กำหนดนโยบายด้านการศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรมของเทศบาลเมืองศรีราชา ร้อยเจ็ดสิบ ของเทศบาลเมืองศรีราชาต่อไป สี่
แล้วนะคะซึ่งประกอบไปด้วยนะคะตามโครงสร้างที่สองนายมาโนช วงศ์ชอุ่มผู้ทรงคุณวุฒิตามที่สภาเทศบาลกรรมการ ห้าผู้อำนวยการกองยุทธศาสตร์และงบประมาณเป็นกรรมการ หกนายเป็นกรรมการต้องขออภัยด้วยนะคะถ้าอ่านชื่อผิดนะคะลำดับที่แปดเก้าร้อยตำรวจตรีจำลองงามสิริประธานคณะกรรมการคือผู้ที่ท่านเห็นว่าสมควรจะได้รับการเลือกชา ขอเรียนเชิญค่ะ โกศลดาราพิสุทธิ์เป็นได้รับคัดเลือกให้เป็นประธานคณะกรรมการการศึกษาของเทศบาลเมืองศรีราชาและก็ท่าน
ข้างๆก็ถึงโรงพยาบาล นะครับ นะครับก็ได้เตรียมตัวมาพอสมควรนะครับก็จะเห็นรูปร่างของเนาะตอนนี้ รู้สึกว่า ถ้าถ้าศึกษาดีๆก็เราจะรู้ว่ารู้สึกเราถ้ากับเราต้องย้อนกลับไปนิดนึง นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับไม่มีอะไรช้ากว่าการเริ่มต้น นะ นะครับในหลายส่วน นะครับ
มันมีคุณภาพมาตรฐานจากอะไรบ้าง ที่เด่นชัดก็คือในเรื่องของคุณภาพของคุณครูบุคลากร
นี้อยู่แล้วค่ะด้วยว่าเดิมเนี่ย มันจะเป็น นโยบายของกรมที่เป็นการบริหารโดยใช้สถานศึกษา
ในสังกัดของทางเทศบาลเมืองศรีราชานะครับ ก็จะเห็นว่าร้อยละที่อยู่ในตารางนะครับก็เราก็จะมีการกำกับ นะครับมีค่าเป้าหมายอะไรต่าง